สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ ผมบีร้าน vilas one stop service วันนี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะ เจ้า ฮุนได H-1 นะครับ ตัวสุดท้ายตัว Elite ก่อนที่จะเป็น Staria นะครับ ปี 2021 นั่นเอง คันนี้ก็เข้ามาติดจอ Android นะฮะ พร้อมกล้อง 360 องศาของ Data System เร็วที่สุดนะตอนนี้ RAM 8 ROM 128 นะฮะ CPU Octa Core นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพกันว่าชัดไหมฮะ จอ Data System นะครับ ตัวนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะให้ดูภาพ 360 องศากันก่อนดีกว่านะฮะ นี่ครับเวลาเปิดไฟเลี้ยวก็จะเห็นเป็นภาพนะครับ เลี้ยวทางขวานะครับ ข้างซ้ายนี่จะเป็น Bird View นะครับ ตลอดเวลา แล้วก็เลี้ยวทางซ้ายก็จะเป็นภาพทางด้านซ้ายนะครับ ภาพทางด้านซ้ายของรถนะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็จะมีฟังก์ชัน ที่เห็นรอบคัน 360 องศานะครับ ตรงนี้ก็จะมี ฟังก์ชันมากมายเลยนะครับ ฟังก์ชันมากมาย หรือเราจะกดดูรอบคันนะครับ โดยการเลื่อนหมุนนั่นเองนะฮะ จะดูมุมไหนก็ได้นะครับ จังหวะที่เรากำลังดูอยู่เนี่ย สังเกตจะมีปุ่มสีแดงนะครับ ตัวนี้เนี่ยคือจะอัดบันทึกรอบคันตลอดเวลานะฮะ จะบันทึกรอบคันตลอดเวลา ไม่ว่าจะด้านหน้านะครับ สามารถเลือกมุมได้ว่าจะแบบไหนนะฮะ ไม่ว่าจะด้านหลังนะครับ ด้านหน้าผมอาจจะชอบแบบนี้ ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ครับ ด้านหลังนะครับ ชอบแบบไหนนะครับ ด้านซ้ายนะครับ ผมอาจจะชอบแบบนี้ก็ได้ครับ ให้เห็นด้านรถด้านหลังนะฮะ นี่ นะครับ ส่วนมุมล้อนี่ก็มีประโยชน์นะครับ เวลาเข้าซองนะครับ เวลาจะเห็นเนี่ยเราจะเห็นล้อซ้าย และล้อขวานะครับ นี่ครับ เราก็จะเห็นล้อซ้ายและล้อขวานะฮะ ด้านหน้าดูแบบมุมกว้างนะครับ มุมกว้างที่ประมาณ 170 องศาเลยทีเดียวนะฮะ ครับ แล้วตัวนี้นี่ก็จะเป็น Android ในตัวนะฮะคราวนี้พอเราตั้งเป็นงั้นปุ๊บพอเลี้ยวขวาปุ๊บเราก็จะเห็น ภาพจากด้านหลังแล้วนะฮะ เลี้ยวซ้ายเราก็จะเห็นภาพจากด้านซ้ายแล้วนะฮะ หรือใส่เกียร์ถอยหลังนะครับ ก็จะเห็นภาพตามที่เราตั้งค่าไว้นะครับ หรือปลดเกียร์ว่าง ก็จะเห็นภาพจากด้านหน้านะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปลองวิ่งกันนิดๆนะฮะ ก็เดี๋ยวไป ดูว่า ภาพ smooth เสถียรดีไหมนะครับ นี่ฮะ Google ก็ทำตามไปครับ ไปเลี้ยวก็จะเห็นสภาพด้านหลังนะครับ
อีก 300 เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนพจนกร
นี่ครับ โอ้โห มุมนี้แจ๋วเลยครับ เวลาเปิดไฟเลี้ยวซ้ายก็จะเห็นรถได้ทันทีครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาก็จะเห็นรถทางขวาพอดีฮะ ก็จะได้รู้ว่าไม่ต้องมองเหนียวมองกระจกหลังนะฮะ ส่วนตัวนี้ก็จะมี YouTube Netflix ก็จะเหมือนมือถือเราทุกอย่างนะครับ เราก็สามารถโหลดเข้ามาได้เลยนะฮะ แล้วก็จะเป็นคำสั่งเสียงบอกมาเลยว่าตัวนี้เร็วมากนะฮะ สมมติเราหาเพลงเราจะกดพิมพ์ภาษาไทยก็ได้นะฮะ แต่ถ้าเราต้องการพูดเราก็พูดเลยครับ เก็บทรงไม่ค่อยอยู่ นี่ฮะ ก็ มาปุ๊บก็จะเล่นได้นะ กดรวดเร็วทันใจนะครับ ตัวนี้เนี่ยเราทำการแชร์ hotspot ให้มันนะฮะ แล้วส่วนตัวเขาเองเนี่ย ยังสามารถใส่ซิมการ์ดได้ซึ่งอยู่ในนั้น ซึ่งอยู่ในเก๊ะเราที่เราจัดวางไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนควบคุมพวงมาลัยนะครับ ฟังก์ชันต่างๆนะครับ ก็จะใช้งานได้ตามปกติทุกอย่างนะครับ เปลี่ยนโหมดต่างๆ ก็จะใช้ได้หมดทุกอย่างครบทุกฟังก์ชันนะครับ ปิดเปิดเสียง ครับ หรือถ้าเราต้องการดู Navigator นะฮะ เราต้องการดู Navigator ก็จะเป็นที่อยู่ที่หน้าเลยนะฮะ นี่ครับ Navigator เราก็สามารถกดขึ้นมาได้ทันทีนะฮะ ปึ้ง สมมติต้องไปร้านเรานะครับ ร้านเรานั่นเองก็ vilasแอร์ ครับ ก็จะทำการ search มาให้เราครับ ต้องการไปก็กดได้เลยนะฮะ นี่ฮะ ก็จะมีคำสั่งเสียงขึ้นมาไปได้เลยนะฮะ
มุ่งหน้าทางเหนือไปตามถนน
ก็โอเคครับสำหรับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ต้องการติดจอ Android หรืออยากติดมีจออยู่แล้ว อยากกล้องใส่กล้อง 360 องศา หรือ ไม่อยากได้กล้อง 360 องศา อยากได้แค่จอ Android ก็ติดต่อเข้ามาครับ เรามีหลายรุ่นหลายสเปคตรงรุ่นนะครับ ฟังก์ชันของคุณทำงานได้ครบแน่นอนนะ แล้วก็ติดตั้งเนียนๆครับ ติดต่อหาเราสายตรงครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ